เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้สิทธิ์ในการเล่นเกม Solo Leveling เป็นประเทศแรกๆของการเปิดตัวนะครับ และจะมีการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการที่เป็นในเวอร์ชันของ Global ในช่วงของเดือนพฤษภานั่นเอง ผมเชื่อว่าหลายๆคนในช่วงนี้นะครับ เริ่มจะตันไปต่อไม่ได้ หรือแม้กระทั่งจบคอนเทนต์ภายในเกม แล้วไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมฮะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมมี 5 เรื่องที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้และก็พลาดกันเยอะภายในเกม Solo Leveling ARISE จะมีอะไรกันบ้างก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Solo Leveling ARISE กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับก็มี 5 เรื่องที่ผู้เล่นส่วนใหญ่อาจจะยังไม่รู้ภายในเกม Solo Leveling หลังจากที่เล่นมาสักพักจนหลายๆคนเนี่ยเริ่มตันไปต่อไม่ได้หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยที่จบคอนเทนต์ไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยรอเกมอัปเดต patch อย่างเดียวไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับอาจจะมาแค่เก็บในส่วน Artifact หรือว่าปรับในส่วน Artifact นั่นเองเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงว่าเราจะมีอะไรที่อาจจะไม่รู้กันบ้าง อันดับแรกเลยนะครับผมในส่วนของการเล่นเกมนะครับมันจะมีในส่วนของกิจกรรมนะครับผมก็คือการลงกิจกรรมยังไงให้คุ้มภายในเกมนั่นเองสำหรับกิจกรรมนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูที่เป็นรูปดาวทางด้านขวามือล่างได้เลยนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของกิจกรรมที่มีการจัดขึ้นมาภายในเกม Solo Leveling ARISE นะครับซึ่งในส่วนของกิจกรรมนะครับมันก็จะมีกิจกรรมช่องที่ 4 เป็นต้นไปนะครับโดยปกติกิจกรรมแรกเนี่ยเวลาเราแลกของนะครับมันจะมีจำกัดนะครับสำหรับกิจกรรมสะสมตัวอักษรเนี่ยมีจำกัดในการแลกนะครับตั้งแต่อันแรกอันที่ 2 แล้วก็อันที่3นะครับหลังจากที่เราแลกในช่วงแรกครบแล้วนะครับผมก็จะหมดแล้วเนาะส่วนมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมของชเวจองอินนะครับกิจกรรมนี้ก็พยายามเก็บอันนี้ให้ได้ครบนะครับแล้วก็สะสมต่อวันนะครับอันนี้ก็สามารถสะสมได้สำหรับใครที่ไม่ได้ pick up แล้วนะครับก็จะมีลูกเต๋าวันละประมาณ 4 ลูกในการทอยนะก็ทอยครบ5ลูกทุกคนแน่นอนแล้วก็เราจะได้รับในส่วนของตรงนี้ไปนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงกิจกรรมทัวร์นาเมนต์กันหน่อยละกันนะครับสำหรับกิจกรรมทัวร์นาเมนต์นะครับจะเป็นกิจกรรมที่จะมีการเปลี่ยนทุกๆ 5 วันนั่นเอง ซึ่งในกิจกรรมทัวร์นาเมนต์ครับก็จะมีการสะสมแต้ม ซึ่งวิธีการสะสมแต้มของแต่ละครั้งเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับ บางครั้งก็จะเป็นในส่วนของการสะสมแต้มในส่วนของ Artifact นะครับ อย่างที่ 2 ก็จะเป็นการตีบวก อย่างที่ 3 ก็จะเป็นการพัฒนา Artifact อย่างที่ 4 ก็อาจจะเป็นในส่วนของการลง gauge นั่นเอง ซึ่งการทำแต่ละครั้งครับคุณจะได้รับแต้ม point ตรงนี้มาครับ และเวลาคุณทำแต่ละครั้งครับยิ่งแต้ม point คุณสูงขึ้นก็จะส่งผลต่อรางวัลเมื่อเราทำการบรรลุแต้มแล้วเนาะรางวัลจะอยู่ทางด้านขวามือเรานะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 2,940 point นะครับเราจะได้ในส่วนของหินเสริมนะครับหรือว่าชิปเสริม artifact ขั้นที่ 2 นั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้ครับเวลาจะเล่นให้คุ้มนะครับคุณจะต้องดูก่อนว่ากิจกรรมในช่วงนั้นเป็นกิจกรรมแบบไหนและก็ประเภทอะไรนะครับพอเรารู้แล้วนะครับว่ากิจกรรมในรอบนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการพัฒนา artifact ให้ทุกคนไปดูในส่วนของรายละเอียด mission การทำรายละเอียด mission ครับเราจะดูได้เลยว่าทำแต่ละชิ้นเราจะได้ทั้งหมดกี่ point และเราควรทำ point อันไหนก่อนนะครับผมอันแรกก็จะเป็นในส่วนของการเสริมกำลัง artifact ระดับทั่วไป 1 ครั้งนี่คุณจะได้รับ1 point ต่อการทำ1ครั้งนะซึ่งวิธีการเสริมนะครับก็จะเป็นการตีบวกปกติเลยนะครับก็ตีไปปุ๊บนี่ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นในกรณีที่ล้มเหลวนะครับก็จะเพิ่มอัตราแต่ point ในการทำกิจกรรมของเราก็จะถูกนับไปแล้วนะครับผมเห็นไหมผมได้มาทั้งหมด2 point ซึ่งบอกเลยครับว่าถ้าจะตีในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มเพราะว่าใครที่ดองหินไว้เยอะๆแล้วยังไม่ได้ตี artifact หรือว่ายังไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับ artifact เลยช่วงกิจกรรมเป็นอะไรที่คุ้มมากๆและทำช่วงกิจกรรมจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันจะส่งผลต่อ รางวัลกลุ่มแล้วก็รางวัลแบบทั้งหมดด้วยนะครับอันนี้ก็จะได้รับเพชรได้รับหินตีบวกต่างๆนะครับเวลาผมตีเนี่ยผมจะตีในช่วงของกิจกรรมเพราะว่ามันค่อนข้างคุ้มรอบต่างๆก็จะมีกิจกรรมที่เปลี่ยนผ่านไปนะครับเช่นกิจกรรมนี้ครับก็จะเป็น challenge สำรวจ gate นะครับถ้าเราทำไปปุ๊บเห็นไหมถึงเลเวลที่เลเวล12นะครับเราจะได้ใช้ point อยู่ทั้งหมดประมาณ 1,800 point นี่เห็นไหมได้ในส่วนของแปลนตรงนี้มาด้วยค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผมแล้วก็รายละเอียด mission นะครับยิ่งเราเคลียร์ gate ระดับสูงก็จะได้รางวัลที่เยอะขึ้นแล้วก็ point ที่เยอะขึ้นนะครับเห็นไหมเคลียร์ gate แตก rank S 1ครั้งครับจะได้7 point วิธีลง point ให้คุ้มก็พยายามเคลียร์ gate พวกนี้ครับตาม point สูงๆเนี่ยมันจะส่งผลต่ออันดับของคุณได้ค่อนข้างดีมากๆครับกิจกรรมเหลืออยู่อีกประมาณ 2 วันกับอีก 20 ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมก็กำลังไล่เริ่มทำนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น challenge ต่างๆ Hot Time นี่ประมาณนี้หลักๆก็จะมีแค่ 2 กิจกรรมเนี้ยที่จะทำการเปลี่ยนตามวันทำพวกนี้ไปครับค่อนข้างที่จะคุ้มและก็ส่งผลดีกับตัวละครของเพื่อนๆด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้จะทำอะไรแล้วในช่วงนี้นั่นเองอย่างต่อมาครับนั่นก็คือความลับของ skill ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้สำหรับ skill ของตัวเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นของซองจินอูหรือแม้กระทั่ง skill ที่ได้รับจากอาวุธนะครับ skill มันจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเอ้ยพี่ skill มันแตกต่างกันยังไงนะครับจากที่เราสังเกตดีๆนะครับว่าบาง skill มันจะมีสัญลักษณ์ตรง skill นะครับไม่ว่าจะเป็นมุมขวาล่างหรือแม้กระทั่งในส่วนของอาวุธก็ตามครับเวลาเราดูในส่วนของ skill อาวุธเนี่ยมันจะมีในส่วนของสัญลักษณ์พิเศษแบบงงๆว่าเอ้ยเนี่ยคือสัญลักษณ์อะไรแล้วเป็นแบบไหนนะครับ skill พวกนี้ครับเวลามีสัญลักษณ์ครับนั่นคือเป็นสัญลักษณ์ที่เราจะต้องทำการกดค้างนะครับอันนี้คือสัญลักษณ์กดค้างนะแต่ปุ่มกดลงไปในสวิตช์นะครับกดค้างลักษณะ skill เวลากดค้างก็จะแตกต่างกันไปนะครับสำหรับการกดครั้งเดียวมันก็จะเป็นการฟันชึบเดียวแต่มันจะไม่ได้แรงมากครับแต่ถ้าเรากดค้างครับมันจะเป็นการฟันรัวหลายๆครั้งนะครับอย่างรวดเร็วแล้วก็มีการฟันฮิตสุดท้ายที่แรงมากๆครับทุก skill ที่มีสัญลักษณ์อย่างนี้ครับมันก็จะส่งผลต่อ damage skill ที่ทำได้นั่นเองเช่น skill นี้นะครับเห็นไหมถ้าเรากดค้างนะครับปุ๊บมันจะเป็นการ parry หรือว่าโต้กลับนะครับแล้วก็สะท้อนศัตรูจากนั้นก็ทำการสับรัวแล้วก็เรียกสายฟ้ามาทำ damage ต่อนะครับสำหรับอาวุธนี้ซึ่งแต่ละชิ้นก็จะมีสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งบางชิ้นอาจจะมีแล้วก็ไม่มีซึ่งในส่วนของอาวุธนะครับที่จะมีอยู่2ชิ้นเลยก็คือจะเป็นในส่วนของเคียวแห่งเงานะครับแล้วก็ในส่วนของดาบยาวจักรพรรดิอสูรนะฮะก็จะมีในส่วนของการโต้กลับใน skill ที่แบบการกดค้างนะฮะก็จะเป็นลักษณะ skill ประมาณนี้ส่วน skill rune ต่างๆก็มีเช่นเดียวกันครับก็ลองดูว่าคุณมี rune ในส่วนของ skill อะไรกันบ้างนะครับนี่เช่น skill นี้นะครับผมเห็นไหมถ้าเราผมติดตามไปปุ๊บ skill นี้เวลาเรากดค้างลักษณะ skill ก็จะแตกต่างกันไปนะครับนี่ตัวอย่าง skill ปุ๊บเห็นไหมถ้าเรากดค้างก็จะทำ damage รัวแล้วก็ฟันที่สุดท้ายที่แรงมากๆครับแต่ถ้าเรากดแค่ครั้งเดียวมันจะเป็นการชาร์จเกจหลอดเฉยๆนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับ skill อื่นๆที่ฟันแค่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับอันนี้คือ skill ก็จะมีสัญลักษณ์พวกนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับความลับของ skill และ skill นี้ครับก็จะเป็น skill parry นะครับผมนี่ไอ้ skill ที่เป็นสัญลักษณ์กลมๆเนี่ยคือกดค้างเพื่อโต้กลับแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun ได้นั่นเองนะครับอันนี้คือในส่วนของความลับ skill นั่นเอง อย่างต่อมาครับ อย่างที่ 3 คือทำแต้มเยอะเพื่อรับของฟรีนะครับไอเรื่องแต้มเยอะนะครับมันก็จะส่งผลกับกิจกรรมตรงนี้ครับอำนาจแห่งความพินาศนะฮะซึ่งในส่วนนี้นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ทำไมของผมเป็น normal ทำไมบางคนเป็น hard ในส่วนนี้ครับผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะครับบางครั้งผมคิดว่าอาจจะเป็นที่ผมทำอันดับ 1 หรือเปล่ามันก็เลยขึ้นมาในส่วนนี้ บางคนอาจจะเป็นเพราะว่าเราขึ้นเลเวลนะครับซึ่งในส่วนนี้ครับเราไม่ทราบได้ว่ามันเกิดจากอะไร หลังจากที่ผมลองทำอันดับนะครับครั้งก่อนผมทำอันดับไว้แค่ครั้งอันดับที่ 6 นะครับ แต่ผมก็ถูกจับเข้ากลุ่มในส่วนของระดับ hard แบบงงๆ ก็เลยแบบไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร แต่ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อคุณเข้าสู่โหมด hard แล้วครับ ของรางวัลก็จะแตกต่างกันไป ซึ่งในส่วนนี้ครับ มันจะส่งผลกับของรางวัลในแต่ละครั้ง ซึ่งหลักๆครับ คุณจะต้องทำการให้ติดอันดับ 1 ใน 3 ให้ได้ ในกรณีที่คุณสามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลต่อวัน มันจะเป็นกล่องสุ่มความมืดพินาศขั้น 3 ซึ่งเรามีโอกาสได้รับในส่วนของบลูบินหรือว่าพิมพ์เขียวอาวุธสำหรับ hunter นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 2 อันแล้วนะ คือถ้าผมได้อันดับ 3 นะครับ แล้วผมก็เปิดนะครับ ผมก็มีโอกาสที่จะได้และก็ไม่ได้ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆครับ คุณจะได้รับผงแห่งพร ซึ่งผงแห่งพรเนี่ยจะทำให้คุณสามารถไปทำการผสมและก็ลุ้นว่าคุณจะได้รับพรอะไร และพรมีผลต่อการทำ damage ต่างๆ ของคุณเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการชนะธาตุจุดอ่อน การโจมตีหรือแม้กระทั่งแบบเพิ่ม buff ให้กับทหารเงาของเราเนี่ยที่สามารถทำ damage ได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งส่วนนี้ครับค่อนข้างที่จะมีผลมากๆนะครับ แล้วก็มาลุ้นดูนะครับ และในกลุ่มของผมนะครับก็บอกเลยว่าเจออันดับที่ตึงๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่าระดับ hard ทุกคนทราบกันดีว่ามันโหดมากๆ อันดับ 3ทำคะแนนไว้อยู่ที่ประมาณ 720,000นะครับ ผมก็เดี๋ยวจะรอดูก่อนว่าอันดับอื่นๆเขาจะทำคะแนนยังไงนะครับ ผมน่าจะดันไปแค่ประมาณสักให้ถึง 1M ก็พอแล้วนะครับ ให้ติด 1 ใน 3 เพื่อรับรางวัล ส่วนใครที่อยู่กลุ่มแบบนี้คนเดียวซึ่งบอกเลยว่ารับรางวัลแบบอิ่มๆนะครับ แต่ข้อเสียอย่างเดียวครับคือการท้าทายแบบส่วนตัวเนี่ยของเราจะไม่ได้รับรางวัลแบบส่วนตัวนะ เพราะอย่าลืมว่าในส่วนของการท้าทายแบบส่วนตัวครับมันก็จะมีรางวัลพวกนี้ด้วย แต่มันจะยากเพราะว่ามันต้องทำคะแนนอยู่ที่ 150นะครับล้านนะครับผม 150 ล้าน point นะฮะซึ่งเป็นไปได้ยากครับสำหรับโหมด hard ที่พลังขั้นต่ำอยู่ที่ 242,000 นะครับขนาด normal 60,000 เรายังทำได้อยู่ที่ประมาณ 30-40 ล้านอยู่เลยนะครับอันนี้ระดับ hard ให้พลังสูงก็เป็นอะไรที่ยากขึ้นไปอีกนะครับแต่ก็ลองเอาท่าที่ชนะทางไปดูครับแล้วก็ลองรีด damage เท่าที่สามารถทำได้นะครับก็จะช่วยให้คุณสามารถเก็บ point ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับอย่างต่อมาครับผมนั่นคืออย่างที่4นะครับใบ craft อาวุธนั่นเองนะครับสำหรับใบ craft อาวุธนะครับที่ผมจะพูดถึงใน part นี้นั่นก็คือใบ craft อาวุธของ Hunter สำหรับใบ craft อาวุธของ Hunter นะครับคือเราสามารถ craft อาวุธ Hunter ตัวละครที่เราต้องการได้เลยนะครับ ซึ่งตัวเกมยังไม่มีในส่วนของระบบในการสุ่มกาชาอาวุธของ Hunter นั่นเองสำหรับอาวุธของ Hunter ครับถ้าเราได้มาครับมันจะช่วยปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆของ Hunter ตัวนั้นครับเช่นของตัวละครมินบยองกูนะครับเมื่อเราได้มาครับคือสมาชิกปาร์ตี้ทั้งหมดนะครับรวมถึงตนเองครับจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 4% เป็นระยะเวลา 16 วินาที ซึ่ง buff เนี่ยครับแค่มินบยองกูอยู่ในทีมก็จะสามารถได้รับ damage เพิ่มขึ้น 4% อาจจะดูเหมือนน้อยแต่มันเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ 4% ในจำนวนเวลา 16 วินาทีนั่นเองซึ่งในส่วนนี้ครับยิ่งถ้าเราอัพดาวได้สูงขึ้นครับ passive และความสามารถก็จะถูกปลดมากขึ้นหลักๆครับเราอัพแค่ประมาณ 2 ดาวเพื่อที่จะเอาในส่วนของค่าแม่นยำที่เพิ่มมากขึ้นครับยิ่งตัวละคร Hunter ครับก็ไม่ต่างจากตัวละครซองจินอูตัวหลักของเราเลยนะครับค่าแม่นยำก็จะมีผลต่อการทำ damage เวลาแบบรีด damage มันจะไม่ได้สวิงจนเกินไป และที่สำคัญเรายังต้องใช้ตัวละคร Hunter ในการเคลียร์ content ที่บังคับให้เอาตัวละคร Hunter ลงนั่นเองซึ่งในส่วนนี้ครับถ้าเราสามารถทำอาวุธได้ก็จะดีมากๆครับหลักๆครับใบพวกนี้จะมีแหล่งที่มาทั้งหมด 3 แหล่งก็คือการจัดการอาวุธก็คือการย่อยนะครับแล้วก็เล่นสมรภูมิแห่งกาลเวลาและจากนั้นก็เอาไปแลกในส่วนของร้านค้านั่นเองสำหรับการแลกครับก็จะมีให้แลกในส่วนนี้นะครับก็จะตกอยู่ที่ 2 ครั้งนะครับอันนี้น่าจะเป็นรายเดือนนะครับผมหรืออาจจะเป็นรายสัปดาห์นี่ผมไม่แน่ใจนะแต่มาขึ้นเวลาอยู่อีกประมาณ 2 วันกับ 20 ชั่วโมงน่าจะเป็นรายสัปดาห์นะครับซึ่งวิธีการแลกครับคุณจะต้องใช้หินแร่อันนี้ครับซึ่งไอ้หินแร่เนี่ยจะได้รับก็ต่อเมื่อคุณทำงานย่อยอาวุธระดับ SR เป็นต้นไปจนถึงระดับ SSR เขาจะได้รับมานะครับและก็ใบสีแดงเนี่ยครับหรือว่าพิมพ์เขียวเนี่ยก็จะสามารถได้รับจากการย่อยอาวุธระดับ SSR มาอยู่ที่ประมาณ 2 ใบนะครับต่อการย่อย 1 ชิ้น ซึ่งในส่วนนี้ครับบางคนอาจจะยังไม่ย่อยแต่บางคนก็เลือกย่อยของตัวละครที่แจกฟรีไปแล้วใช่ไหมครับเราก็จะได้รับใบนี้มาทั้งหมด 2 ชิ้นนั่นเอง และก็ยังสามารถได้รับจากการเล่น challenge ที่ตัวเกมแจกอีก 2 ใบครับคือรวมไปแล้วประมาณ 4 ใบคุณสามารถ craft อาวุธได้ 1 ชิ้นแล้วนะครับหลังจากนั้นครับคุณก็ไปเล่นในส่วนของกิจกรรมที่ผมเคยบอกไปนะครับนั่นคือในส่วนของ content นะครับตีบอสนะครับสมรภูมิกาลเวลาพวกนี้ก็จะมีรางวัลให้กับเพื่อนๆในการลงแต่ละครั้งนั่นเองนะครับยิ่งระดับสูงขึ้นก็จะได้ของรางวัลที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถ้าใครลงก็จะเป็นอะไรที่ส่งผลดีกับตัวเรานะครับผมเห็นไหมรางวัลทางด้านซ้ายยิ่งทำเวลาได้ดีก็จะมีผลมากๆครับแล้วก็จะได้รับเหรียญมาครับเหรียญสมรภูมิกาลเวลาก็มาแลกตรงนี้ได้นะครับ400เหรียญแลกได้1ชิ้นนั่นเองและพวกนี้ก็สามารถแลกได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็แลกจากจุดนี้เพื่อไปทำการ craft ได้เหมือนกันนะค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนั่นเองนะครับผมและอย่างสุดท้ายนะครับผมนั่นคือการฟาร์ม artifact แบบคุ้มๆนะครับสำหรับการฟาร์ม artifact นะครับในส่วนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าการฟาร์มแต่ละครั้งเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงในการฟาร์มนะครับซึ่งมีโอกาสที่คุณจะได้ของดีแล้วก็เกลือนะครับซึ่งวิธีการฟาร์ม artifact แบบคุ้มๆนะครับคือเราจะทำการตีบวก artifact ที่เป็นขั้นที่ สูงขึ้นไปนะครับนั่นก็คือในส่วนของระดับสีม่วงและก็ระดับสีทอง ถามว่าทำไมเราต้องตีในส่วนของขั้นนั้นสูงๆนะครับอ่ะให้ทุกคนดูที่ Artifact นะครับ Artifact ยิ่งระดับสูงขึ้นครับฟังก์ชันทางขวานะครับหรือว่าออฟรองนั่นเองมันจะถูกปลดล็อกให้เราเห็นทุกออฟและเวลาเราตีบวกซ้ำๆทุกๆ 5 ครั้งครับมันจะทำการบวก 1 ให้กับออฟนั้นๆ และออฟนั้นๆครับก็จะได้รับในส่วนของ status เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะครับจากค่า status เดิมในช่วงเริ่มต้น แต่ถ้าคุณตีในส่วนของสีม่วงนะครับไอ้ต่ำกว่าสีม่วงและก็สีทองนะครับ status ตรงนี้ก็จะถูกลดลงไปนะครับเห็นไหมมันก็จะมีอยู่ประมาณ 2 ช่องนะครับถ้าเป็นสีม่วงจะอยู่ 3 ช่อง สีทองจะอยู่ 4 ช่อง แล้วก็สีฟ้าลงไปอีกครับก็จะลดลงไปเรื่อยๆครับนี่เหลืออยู่ 2 ช่อง ถ้าสีขาวจะเหลืออยู่แค่ช่องเดียว ซึ่งถ้าเราตีบวกสีขาวสีฟ้าสีม่วงเนี่ยมันก็จะเพิ่มช่องที่ 4 ขึ้นมานะครับแล้วช่องที่ 2 ที่ 3 ขึ้นมา แต่มันจะเป็นแค่ status เริ่มต้นซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับแต่ถ้าตีระดับทองครับเห็นไหมเวลาเราตีบวกครับมันจะโอกาสลงพวกนี้ซ้ำๆนะครับและเราจะได้ status ตรงนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถ้าจะตีให้คุ้มครับตีช่วงกิจกรรมและช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมพอดีครับตี artifact คุ้มแน่นอนนะครับได้ของรางวัลกลับขึ้นมาแล้วก็ได้รางวัล point กันด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 5 เรื่องที่ผู้เล่นหลายคนไม่รู้และก็พลาดกันเยอะภายในเกม Solo Leveling ARISE สำหรับ part นี้คงมีเพียงเท่านี้ครับหากผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ